วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันร่วมจิตร่วมใจแสดงมุทิตาจิตในส่วนหนึ่งก็ต่อพี่ๆทั้งสองท่านนะครับถือว่าเป็นวันจะเกษียณในปีนี้ก็ด้วยความรักนะครับด้วยความเคารพนะครับกับพี่ๆสองท่านที่ ท่านก็ได้ทำงานให้พวกเรามาเป็นระยะเวลายาวนานนะครับแล้วก็ใน เทศกาลสำคัญนะครับเรื่องของวันปีใหม่ไทยที่พวกเราชาวสปกทุกคนยึดถือนะครับที่จะมาร่วมกันแสดงมุทิตาจิตสรงน้ำพระนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในปีใหม่ไทยนะครับแล้วขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับขอพรระหว่างกันนะครับเพื่อให้ปีใหม่ไทยจากนี้ไปนะครับพวกเรามีแต่ความสุขมีแต่ความสบายใจนะครับมีแต่ความเจริญ ก็ถือโอกาสในวาระนี้นะครับผมพร้อมทั้งท่านรองทั้งสองท่านนะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจักรวาล ได้โปรดอำนวยชัยนะครับให้พี่น้องชาวสปกทุกท่านนะครับประสบกับความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดให้สมปรารถนา ขอให้บารมีของพระคุ้มครองทุกท่านนะครับให้พบแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่งามไม่ว่าจะเดินทางไปไหนขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย จะทำอะไรก็ให้สำเร็จงอกงามและงอกเงยนะครับไม่ว่าจะได้รับภารกิจใดๆที่ได้กระทำก็ขอให้ภารกิจเหล่านั้นเกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวท่านเองนะครับต่อองค์กรของเราที่เรารักต่อพี่น้องประชาชนนะครับเหนือสิ่งอื่นใดก็คือจากนี้ไปขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งปวงนะครับขอให้พบแต่สิ่งที่มีความสุขความเจริญและก็ความมั่นคงในชีวิตตลอดไปครับ